มาทำแบบฝึกหัดกันที่หน้า 4 ต่อนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ เป็นจำนวนนับ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้านักเรียนทำหน้า 3 ได้เนี่ย ถ้านักเรียนทำหน้าที่ 3 ได้นะคะ นักเรียนก็จะทำหน้านี้ได้นะคะ มันก็คือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นแหละนะคะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ตัวอย่างเป็นบางข้อเนาะ มาที่ข้อ 1 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนก็ต้องดูเนาะ อันนี้มันไม่ชัดนิดนึงนะคะ ขอเติมให้ชัดๆหน่อยนะคะ 14 ส่วน 2 นะคะ 14 ส่วน 2 เนาะ ในที่นี้มันเป็นเลขคู่ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้แม่อะไรคะนักเรียนคะ ที่สามารถตัดทอนมันได้เนาะ ถ้าเป็นเลขคู่อย่างนี้นะคะ ก็คือเลข 2 นั่นเองนะคะ เราก็มาตัดไปพร้อมกันเลยในที่นี้เดี๋ยวครูจะตัดตัวล่างก่อนเนาะ แล้วค่อยไปตัดตัวบนนะคะ เริ่มกัน 2 1 ได้ 2 ตามนี้เนาะ ตัดตัวบนต่อนะคะ 2 อะไรได้ 14 2 5 เป็น 10 และ 2 6 12 2 7 14 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ข้อนี้ก็ตอบ 7 นั่นเองเตรียมปากกาแดงขึ้นมานะคะ ครูให้ใช้ปากกาแดงเนี่ยเพื่อที่จะไม่มึนงงนะคะ เวลาตัดทอนเนาะ มากันที่ข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ 45 นะคะ ส่วน 5 นะคะ เราใช้แม่อะไรดีนะ ใช้แม่อะไรดีคะ ลงท้ายด้วยเลข 5 ใช้แม่ 5 นั่นเองนะคะ ก็พร้อมกันนะคะ ตัดข้างล่างก่อนเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวครูขอเติมให้เลข 5 ครูชัดๆก่อนนะคะ โอเค พร้อมกันนะคะ ทำตัวข้างล่างก่อน 5 1 5 นะคะ 5 อะไรได้ 45 ท่องแม่ 5 ไปพร้อมกันค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะ ตอบเลข 9 นะคะ พอได้ไหมคะ หลังจากทำมา 2 ข้อเนาะ แต่ข้อนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดนี้มันมีทริคอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือเหมือนเขาเนี่ยจะให้เลขใบ้อยู่เลขข้างล่างนะคะ ในที่นี้เนี่ยเลขข้างล่างเนี่ยสามารถตัดเลขบนได้หมดเลยนะคะ อย่างเรามาทำข้อไหนไปด้วยกันดีนะ เอาอีกสักข้อหนึ่งเนาะ ข้อที่น่าจะยากขึ้นมาหน่อย ข้อที่น่าจะยากนะคะ ข้อ 10 แล้วกันนะคะ ข้อ 10 นะคะ ข้อ 10 น่าจะยากหน่อยเนาะ เราเห็นเลขแล้ว เราเห็นเลข 13 อยู่ข้างล่างนะคะ เลข 13 เนี่ย เราหน้าในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เดาได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยให้ใช้แม่ 13 ในการ ตัดทอนนะคะ เราก็ตัดทอนแม่ 13 กันนะคะ 13 อะไรได้ 13 ก็ 13 1 13 นะคะ แล้วเราก็หาตัวบนว่า 13 อะไรเอ่ยได้ 169 ในที่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแม่สูตรคูณเนี่ย เราก็สามารถทำการเดาได้โดยการลองคิดดูนะคะ 13 คูณอะไรได้ 169 นักเรียนก็ลองหาดูนะคะ เลข 3 เนี่ย มันคูณกับอะไร มันได้ลงท้ายด้วยเลข 9 นะคะ ตอนแรกเป็น 33 ก่อนแล้วกัน คูณด้วยเลข 3 นะคะ 3 3 เป็น 9 3 1 3 อุ้ย แต่มันก็น้อยไปใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาคิดต่อเนาะ 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 21 30 เป็น 30 30 เป็น 33 32 เป็น 36 อุ้ย แล้วเราจะใช้แม่อะไรดีคะเนี่ย ไหนลองใช้แม่ 13 สิ เดานะคะ 3 3 9 3 1 3 นะคะ แล้วก็ต่อเนาะ เอาเลข 1 ไปคูณ 3 ต่อ 1 1 คูณ 3 ได้ 3 1 คูณ 1 ได้ 1แล้วเราก็นำมาบวกกันนะคะ นำมาบวกกัน เขียนข้างล่างเลย 9 บวก 0 เนาะ มันก็ได้ 9 3 บวก 3 ได้ 6 นะคะ แล้วก็ 1 ชักลงมา อ้าว เจอแล้วใช่ไหมคะ 3 คูณ 13 นะคะ คูณกับอะไรได้ 169 13 13 นั่นเองนะคะ 13 13 อยู่ดีๆก็พูดไม่ชัดเฉยเลยนะคะ 13 13 นะคะ ได้ 169 นะคะ นี่เราก็ได้แล้ว 169 อ้าว ไม่ใช่ตอบ 169 ครูมึนแล้วนะคะ ตรงนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 13 โอเคไหมคะลูก นะ เรามาดูที่ข้อไหนอีกนะคะ ที่นักเรียนน่าจะทำไม่ได้กันนะคะ แม่แปลกๆหน่อย ครูเจอแม่ 14 นะคะ น่าจะมึนๆกันแน่ๆเลยนะคะ จะข้อ 14 เอาอย่างนี้นะคะ ข้อ 14 เราทำได้อยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือใช้แม่ 5 ตัดนะคะ หรือว่าจะใช้แม่ 15 ก็ได้เนาะ เราใช้แม่ 5 ตัดก่อนนะ 5 3 15 นะคะ แล้วก็ 5 อะไรได้ 90 5 อะไรได้ 90 นะคะ เราก็ต้องทำทีละตัวเนาะ ดูเลขอะไรก่อนคะ ดูเลข 9 ก่อนเนาะ ดูเลข 9 ก่อน 5 อะไรได้ใกล้เคียงกับ 9 คะ ก็คือ 515 เนาะ เพราะว่า 5 2 เป็น 10 แล้วนะคะ 5 1 5 แล้วเราก็ต้องเอา 9 ไปลบกับ 5 นะคะ 9 ลบ 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้4เนาะ แล้วเราก็เอา4มาวางตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำต่อได้เลยนะคะ ตรงเนี้ย 5 อะไรได้40เอ่ย 5 6 30 5 7 35 5 8 40เนาะ ตรงนี้ได้18ส่วน3ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถตัดทอนต่อได้เนาะ ก็ตัดแม่3ได้เลย 3 1 3 3 6 18 ตรงนี้ได้6นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่1นะคะ หรือเราจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ ในข้อที่14นี้นะคะ ก็คือใช้แม่15นะคะ เราก็ตัดเหมือนเดิม 15 1 15 แล้วเราก็ดูว่า15อะไรได้90เนาะ15อะไรได้90นะคะ นักเรียนก็สามารถลองทำดูได้นะคะ ครูเดานะคะ เอา15ไปคูณกับเท่าไหร่ดี15คูณกับ6นะคะ ครูเดานะ6 5 30 6 1 6 6แล้ว7 8 9นะคะ พอดีเลย ได้เท่าไหร่คะ15 6เป็น90ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อนี้ก็สามารถตอบเลข6ได้เลย ประมาณนี้ค่ะ แม่อื่นก็น่าจะพอทำได้กันนะคะ ส่วนใครที่ทำข้อนี้ทำข้อไหนที่หน้า4เนี่ย แล้วสงสัยก็ทักมาหาครูได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ